ลิคอปเตอร์ปริศนาลำหนึ่งลงมานะครับท่านที่โดยสารกับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้จะเป็นใครครับลองให้คิดดูในใจนะครับว่าท่านมาทำอะไรบ้างครับท่านมาพลิกฟื้นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาให้ดียิ่งขึ้นได้อย่างไรครับเดี๋ยวเชิญห้องต่อไปเลยครับ ระยะทางในการเดินทางวันนี้ครับ2 กิโลนะครับภายในเทศกาลทั้งหมดเลย2 กิโลครับ ท่านเสด็จมานะครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็พระราชินีนะครับท่านเสด็จมาที่บ้านดอยป่าคานะครับเมื่อปีพ.ศ. 2513 แล้วนะครับ
เอาเซอร์
เรามาดูห้องต่อไปครับว่าท่านมาทำอะไรก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านก็ทรงศึกษาความเป็นอยู่ของชาวไทยภูเขาก่อนนะครับว่าพวกเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงว่าเขาอยู่ยังไงกินยังไงกันนะครับโดยการที่พระองค์ไป เป็นการรับเสด็จที่แบบน่ารักมากเลยนะท่านแบบไปแบบไม่ถือพระองค์เลยนะครับไปแบบคนสามัญธรรมดาเลยนะครับท่านที่คอยต้อนรับคือท่านนี้นะครับ ท่านเป็นหัวหน้าชนเผ่านะครับชื่อว่า นายจมอนะครับขอบด้ง รูปนี้พระองค์ก็เสวยอาหารกับชาวไทยภูเขาอีกด้วยนะครับแบบไม่ถือพระองค์เลยนะครับ
ครับ
เหมือนกับเราณเชียงใหม่ณลำปางอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็ขอบด้งหน้าขอบด้ง บ้านของเขาก็คือหลังคามุงด้วยหญ้าคานะครับกำแพงด้วยฟากไม้ไผ่แบบนี้เลยนะครับ พระองค์ก็ได้เข้าไปในบ้านของเขานะครับบ้านของเขาแบบเป็นแบบนี้ครับบ้านก็มีกลางๆบ้านก็เป็นที่สุมไฟครับแล้วก็มีที่นอนเลยครับก็เลยท่านหัวหน้าชนเผ่านะครับก็เลยให้แบบพระองค์ถือพระองค์ครับให้นั่งที่เตียงนอนของเขาเลยครับเป็นที่สะอาดที่สุดละ แล้วก็ท่านสขาวท่านนี้นะครับท่านหม่อมเจ้ากสิและที่เสด็จราชินีนะครับที่เสด็จมานะครับ ท่านได้รินน้ำจันทร์นะครับให้ดื่ม ให้เสวยครับเสวยครับท่านหม่อมเจ้ากสิกระซิบบอกว่าท่านทรงแกล้งเสวยเถิดเดี๋ยวข้าพเจ้าจัดการเองแบบว่าไม่ต้องกินนะครับเพราะว่าแก้วที่ใส่ภาชนะมีแบบคราบดำๆติดเหมือนกับแก้วยังไม่ได้ล้างเลยครับก็เลยเป็นห่วงพระองค์พระองค์ก็เลยไม่พูดอะไรเลยดื่มจนหมดเลยครับแล้วกลับมาบอกข้างนอกว่าแอลกอฮอล์เข้มข้นเชื้อโรคมันตายหมดแล้วแบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ